อ้าว
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ด้วยทีมงาน Move for Fun หรือคู่หูคู่คิดนะครับ ได้ลงพื้นที่มาอยู่ที่บ้านคลองยางหมู่ที่ เก้า ตำบลละลมใหม่พัฒนานะครับ เราก็ลงมาในเรื่องของการให้ความรู้ให้แนวทางกับครัวเรือน เอ่อโครงการกขกจหรือโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับ นอกจากนี้เรายังได้มา เยี่ยมพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดลของหมู่ที่ เก้า บ้านคลองยางนะครับ ก็เป็นพื้นที่ของท่านอบตเกียงศักดิ์นะครับ สงมาเริงนะครับ วันนี้ก็โดยท่านประธานเครือข่ายนะครับ นายพูนเมืองกระโทก แล้วก็
ครับสวัสดีครับ
พี่ พี่สุเทพนะครับ เสียงพี่ไม้นะครับ ของ เครือข่ายกลุ่มออมทรัพย์นะครับ เดี๋ยวนี้ให้ประธานเครือข่ายโคกหนองนาอำเภอโชคชัยได้ พูดคุยนิดนึงว่าได้เรามาเยี่ยมในพื้นที่ของครัวเรือนเป้าหมายของเราครับ
รู้สึกว่า ดีมากเลยครับ จากการที่ ผมมาดูศึกษาในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาเจอแล้วนะครับทึ่งเลยนะครับ เพราะว่าทำได้ดีนะครับทำได้ดีดีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราเสริม เล็กเสริมน้อยนะครับ เพื่อให้สมบูรณ์ขึ้น แต่ตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับ ที่จะเป็นโคกหนองนาหรือให้แหล่งให้ความรู้ต่างๆของชุมชนได้นะครับ ก็ ก็ขอชมนะครับว่า เจ้าของพื้นที่นะครับ คือ ท่าน
เกียงศักดิ์
เกรียงศักดิ์นะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างจะขยันหมั่นเพียรนะครับในลักษณะของแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ต่อไปท่านมีอะไรก็
แล้วพี่เกียงศักดิ์ที่ว่าทำตรงนี้เนี่ย ก็คือทำอยากให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยใช่ไหมครับ
แต่ที่จริงเนี่ยที่แรกเลยเดิมทีแรกก็
ดังๆสักหน่อย
อยากจะทำแบบเออ มาพักผ่อนด้วยตัวเองนี่แหละที่คิดที่แรกเริ่มแรกเลยนะ
ครับ
เรากะว่าเวลาเรามาไอ้นามาอะไรจะได้ เวลาร้อนๆก็จะได้มาไอ้นั่งพักนอนพักอะไรเลี้ยงขุนปลาดูเป็ดอะไรประมาณนี้มันจะทำให้เราไอ้
พักผ่อนหย่อนใจ
เหมือนอยากมานาน่ะพูดง่ายๆ
ครับ
เขาเรียกว่าประกอบอาชีพแล้วก็มีความสุขไปด้วยเนาะ
อ่า ปกติอย่างเมื่อก่อนนี่ก็ จะทำแต่นาอย่างเดียวที่นี่เสร็จจากนาเราก็ไม่ค่อยออกมาเราทำแบบนี้เราจะ ได้ ทำให้เรา อยากมาอยู่
มีความสุข
ก็ที่เรื่อยๆที่นี่ก็จะเพิ่มเติม เป็นนู่นนี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับพี่สุเทพเป็นไงเบื้องมาพื้นที่นี่
เยี่ยมเลยนะครับผมอยู่ใกล้ๆผมยังไม่รู้เลย
ครับ
แต่จะได้เขาเล่าให้ฟังเห็นกับตาวันนี้ดีมากเลยสุดยอดสุดยอด
ไม่ได้
ก็เดี๋ยวจะแนะนำชาวบ้านมาดูเรียนรู้ได้
ครับ ก็ชื่นชมเนาะ
ครับ
ชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครัวเรือนเป้าหมายของน้องนาของเรานะครับ แล้วต่อไปมีคนมาดูงานยินดีต้อนรับไหมครับพี่เกียงศักดิ์ยินดีต้อนรับเนาะนะครับ
ก็ยินดี
ก็พี่เกียงศักดิ์ก็ดูแล้วมีไอเดียต่างๆ สวยงามครับในการทำพื้นที่ของแก เราขอชื่นชมนะครับ ท่านประธานเครือข่ายโคกหนองนาก็ชื่นชมนะครับ ทางกลุ่มออมทรัพย์ เอ่อท่านสุเทพก็ชื่นชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ